สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนทุกคนนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปที่ทุกคนดาวน์โหลดแล้วนะครับ ซึ่งผมเคยสอนทุกคนว่านะครับ เวลาที่เราดาวน์โหลดแอปเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้ก็ให้ลบออกไปนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์คำถามว่า อ้าว แล้วเวลาที่เราอยากจะ ดาวน์โหลดนะครับแอปตัวเดิมของเราล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนชื่อล่ะ ในกรณีที่เขาเปลี่ยนชื่อล่ะนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปตรงPlay Store นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยครับว่าเราจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอันเก่าของเราที่เราเคยโหลดได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนไปที่ Play Store ครับผม เลือก Play Store ครับ จากนั้นให้ทุกคนเลือกไปที่ขีด3ขีดด้านบนนะครับ ซ้ายมือ เลือกแอปและเกมของฉันนะครับ มันก็จะมีแอปที่อัปเดตนะครับ รอการอัปเดตของเรานะครับ สามารถมาดูได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็อันที่2คือที่ติดตั้งแล้วนะครับ อันที่3คือคลังนะครับ คลังนี้มันจะแสดงแอปพลิเคชันที่เราเคยติดตั้งแล้วแล้วลบทิ้งไปนะครับ คลังคือแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งแล้วนะครับ แต่ว่าลบไปนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าเฮ้ยเราเคยโหลดแอปพลิเคชันอะไรมาบ้างนะครับ ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่าทุกคนใช้แอปอะเวลาใช้แล้วก็ พอถึงเวลาที่ไม่ได้ใช้อะ ก็ให้ทุกคนลบออกไปเพราะว่าแอปบางแอปอะมันก็ ไฟล์มันเยอะมันจะหนักเครื่องนะครับ เป็น ภาระของเครื่องนะครับ เราสามารถนะครับกลับมาติดตั้งได้จากตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลว่า แอปที่มันอัปเดตใหม่แล้ว หรือแอปที่นะครับ เขาลบออกไปจาก Play Store แล้วเนี่ยเราจะสามารถดาวน์โหลดได้จากตรงไหนนะครับ ตรงนี้คือไฟล์หรือประวัติที่เราดาวน์โหลดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เครื่องใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้อีเมลตัวเดิมหรือว่า Gmail ตัวเดิมเนี่ย มันก็ยังสามารถ ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่า บัญชี Gmail มันจะล็อกลิงก์กับประวัติของเราไว้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับในการ หาแอปพลิเคชันที่เราเคย ติดตั้งนะครับ ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนรูปแบบหรือเปลี่ยนหน้าตานะครับ เราสามารถเช็คได้จากตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อได้แล้วเราก็กดติดตั้งตามปกติเลยนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้แมมโบสวัสดีครับ